เรียกว่าเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะในส่วนของภายในประเทศเองแล้วก็นานาชาติที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆส่วนก็มีปฏิกิริยานะครับที่ออกมาแล้วก็ต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือตอบสนองนะครับสำหรับเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนับว่ารุนแรงมากๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการตอบสนองแล้วก็ปฏิกิริยาจากนานาชาติกันหน่อยนะครับเริ่มต้นจากบุคคลแรกครับที่เป็นระดับผู้นำประเทศแล้วก็มีการระบุโพสต์ข้อความออกมาหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็สร้างผลกระทบอย่างกว้างขวางทั้งในเมียนมาแล้วก็ประเทศไทยคือท่านนี้ครับนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีผู้นำอินเดียได้โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม
ค่ะ
X นะครับระบุว่าผมรู้สึกห่วงกังวลกับสถานการณ์แผ่นดินไหวในเมียนมาและไทยขอภาวนาให้ทุกท่านปลอดภัยดี อินเดียพร้อมให้ความช่วยเหลือทุกอย่างที่เป็นไปได้ผมจึงขอให้ส่วนงานต่างๆนะครับเตรียมความพร้อมและขอให้กระทรวงการต่างประเทศอินเดียติดต่อประสานงานกับรัฐบาลเมียนมาและรัฐบาลไทยอย่างต่อเนื่อง นี่ก็นับว่าเป็นปฏิกิริยาสำคัญนะครับจากทางด้านของผู้นำอินเดีย ส่วนทางด้านเออร์ซูล่า ฟอนเดอร์เลเยนครับประธานกรรมาธิการยุโรปโพสต์ข้อความผ่าน X นะครับว่าเป็นภาพในเมียนมาและประเทศไทยที่นับว่าใจสลายหลังจากแผ่นดินไหวหายนะจึงขอแสดงความอาลัยไปยังผู้สูญเสียและครอบครัว ประธานกรรมาธิการยุโรปยังกล่าวด้วยนะครับว่าดาวเทียมโคเปอร์นิคัสของยุโรปกำลังสนับสนุนเจ้าหน้าที่อยู่ในขณะนี้ยุโรปพร้อมให้การสนับสนุนเพิ่มเติมและจะยืนหยัดกับทุกท่านอย่างเต็มที่ โพสต์ดังกล่าวนะครับของประธานกรรมาธิการยุโรปเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนเป็นการอ้างอิงจากข้อความของฮัจจาลาบิบกรรมาธิการยุโรปด้านการจัดการภัยพิบัติที่กล่าวว่ารู้สึกวิตกกังวลอย่างยิ่งต่อความเสียหายที่เกิดจากแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด ในเมียนมาและภูมิภาคโดยรอบสหภาพยุโรปกำลังติดตามสถานการณ์และเปิดใช้งานเครื่องมือสำรวจโลกโคเปอร์นิคัสเพื่ออำนวยความสะดวกในการประเมินผลกระทบ ยุโรปพร้อมให้การสนับสนุนฉุกเฉิน สำหรับดาวเทียมโคเปอร์นิคัสนะครับเป็นส่วนหนึ่งของระบบติดตามสำรวจโลกของสหภาพยุโรปที่มีบทบาทสำคัญในการตอบสนองต่อแผ่นดินไหวโดยมีคุณสมบัติในการให้ข้อมูลด้านภูมิศาสตร์ที่รวดเร็วและแม่นยำตลอดจนภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อช่วยเหลือปฏิบัติการกู้ภัยและฟื้นฟูครับ ขณะที่ชองโนเอลบาโครัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสระบุว่าฝรั่งเศสพร้อมที่จะส่งความช่วยเหลือในทันทีที่พวกเขาต้องการและได้ทำการอพยพผู้คนออกจากพื้นที่กรุงเทพเพื่อป้องกันความเสี่ยงทุกรูปแบบแล้วด้วยครับ
ความช่วยเหลือ ต้องบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะได้เห็นอีกหลายๆหน่วยงาน
ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยงานของสหประชาชาติเองก็ดี หรือว่าหน่วยงานบรรเทาทุกข์อื่นๆเองก็ดีนะคะ ที่จะมีการเสนอเรื่องของความช่วยเหลือเข้าไปให้กับเมียนมานะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่าหน่วยบรรเทาทุกข์ได้เตรียมจะส่งทีมเข้าไปในพื้นที่พร้อมกับเตรียมระดมทุนฉุกเฉินให้กับเมียนมาด้วยหากว่าจำเป็นนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเลวร้ายเลยทีเดียว อย่าง ยู เอ็น Myanmar Resident Coordinator Office นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ประสานงานสถานการณ์ในเมียนมาของสหประชาชาติเนี่ยก็บอกว่าเราจะอยู่เคียงข้างผู้ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็กำลังเร่งประเมินความเสียหายและความต้องการอย่างเร่งด่วน แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าอ่ะ
ครับ
รัฐบาลของเมียนมาเนี่ยได้เอ่ยปากแล้ว
อืม
ขอความช่วยเหลือจากประชาคมโลกแล้ว เพราะเชื่อว่าลำพังภายในประเทศเนี่ยจัดการด้วยลำพังเนี่ยอาจจะยากลำบากนิดนึง
ครับ
ก็ต้องได้รับความช่วยเหลือจากประชาคมโลกนะคะ ที่จะเข้าไปดูแลเรื่องของความเสียหายให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ฟื้นฟูหลังจากนี้ต่อไปด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็สถานการณ์นับว่ายังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ใกล้ชิดมากๆ
ค่ะ
ปฏิบัติการกู้ภัยยังคงดำเนินต่อไปทั้งในส่วนของเมียนมา
อืม
แล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับ
ค่ะ
เช้าพรุ่งนี้เราคงจะได้เห็นความคืบหน้าเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดนะคะ รวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ